ตอนคุยใหม่นะเว้ยเมื่อกี้ไม่ได้ยินนะลงรถพอดี
ลงรถลงรถลงรถพอไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดินตรงไปไม่ต้องเดินตรงไปใครใครที่ทำหน้าที่ดึงดึงศพออกอยู่บนรถไว้ไม่ต้องลง
ชิวๆรอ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 
อุ้มเพื่อนให้ไวนะอุ้มเพื่อนให้ไวนะ
ไอ้มัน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 ไม่อยากบัมเพราะรถมันน้อยไปไว้ไอ้เหี้ย
จริง
ได้นะพี่
ไหนวะไอ้เหี้ยหัวแก๊งไอ้เหี้ยไอ้โอ๊ตเด็กเหี้ย
ถ้าจะบวกก็ขยับรถไปได้นะพี่ รถเราอยู่ไกลมาก
ขยับไปอีกก็ได้ขยับขยับไปอีกนิดนึงขยับไปอีกนิดนึง
มันจะเอาเพื่อนไปเก็บไว้ตรงนู้นนะเว้ย
ขึ้นรถขึ้นรถขยับ
อะไรพี่กักศพเราได้พี่
มันมานะมันมานะเราดันมาเร็วเร็วเร็วลงเล่นเลย
มามามา
เล่นไป ตาย เอาไปไอ้ดิวเอาไปเอาไป
เป็นควยอ่ะเป็นควยอะไร
ขึ้นมาพี่พี่หลังขึ้นมาพี่ ขึ้นมา หนึ่งสองมันมาไอ้นี่หนึ่งสองมันมาหนึ่งสองมันมา
มึงฟังกู
หนึ่งศพมันมาหนึ่งศพมันมาหนึ่งศพมันมาหนึ่งศพอย่างเดียวหนึ่งศพอย่างเดียวกูชุบแล้วกูชุบแล้วไปเอาเพื่อนข้างหลังบ้านมันไปเอาเพื่อนข้างหลังบ้านมัน
ตายตาย
สวยหนึ่งศพออกไปหนึ่งศพออกไปโอ้ตายเฮีย
ชุบเพื่อนชุบ เสียงมึงหายหรอเสียงมึงหายหรอไอ้สัส
สวย เฮ้ยเพื่อนรีฟรีอยู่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 
ทำคุยอะไรกูได้
มึงเห็นเพื่อนรีปะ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 ข้างหลังปะมึงเห็นเพื่อนรีปะ
จริงต่อ
รีไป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  เลย ดึงส่งมันไปดึงส่งมันไปชุบด้วยชุบเพื่อนด้วยไอ้ไอ้แสนแล้วระวังโดนลำ
ชุบอยู่ชุบอยู่
กันให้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 
สวย
ตาย
โง่ไอ้ควายหมงไม้ปล่อยเลยซอปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
กลับไปกลับไปเติมไฟกลับไปเติมไฟไว ไฟกลางคืนแล้ว เอ็กดีรีเพื่อนหน่อยกลับมาตรงกลางเอ็กดีกลับมาตรงกลาง
ไหว
ตาย
เอามันดิ
กลับมาตรงกลางกลับมาตรงกลาง เปลี่ยนมีดเลยเปลี่ยนมีดเลย
เสียมือไอ้เหี้ยในเสียมือ
ตายโอ้ตายตายไปดิเหี้ยโอ้ไอ้สัตว์หวยไรไอ้เหี้ยภาพเหี้ยอะไรมีเสียงไอ้สัตว์มึงปัญญาอ่อนไปไอ้เหี้ยโอ้ไอ้ควาย
ไปไหนอีสัตว์อีสัตว์มึงจะไปไหนอีโง่
ปล่อยดิปล่อยศพดิใครปล่อยใครใครถือศพเล่นอ่ะ
มาเอาไปไม่ต้อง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 ลงไปเอา
โอ๊ตขอตามข้อมูลแล้วเลยโอ๊ตรวยไหมโอ๊ตโอ๊ตขอตามข้อมูลเลยโอ๊ตโอ๊ตเร็ว
ดึงส่งไปดิดึงส่งไปเลยดึงส่งไปเลย ไปตรงไปตรงไปตรง
ไปไหนอ่ะอีควายไปนะไปไหนอีป้า
กันได้กันได้ไปได้กันได้กันได้กันกูได้กันกูได้ขึ้นแล้วมึงขึ้นแล้วไอ้เหี้ยสูตรดำมันโดไอ้ควายไอ้เหี้ยเป็นพี่เลยเป็นพี่เลย
ไอ้เหี้ยกระจอกไม้มึงชี้ป้า
ชูเพื่อนหน่อยชูเพื่อนหน่อยเป็นพี่ยัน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 
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยสูตรดำมาโนไอ้ควยกันเพื่อนหน่อยกันไม่ตายหน่อยกันไม่ตายหน่อย
โอ๊ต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 ขัดอาวุธโอ๊ตขัดอาวุธเลย
กันไม่ตายหน่อยกันไม่ตายหน่อยไอ้ไม่ตายตายไอ้ไม่ตายตาย
โอ๊ตขัดอาวุธเลย
เหี้ยเล่นควายสัตว์ เหี้ย เล่นกระจอกที่บ้านไม่ได้ เหี้ยกูฉุนไร้สัตว์เหี้ย โนไหวโนไหวไหวสัตว์ไอ้เหี้ยหัวหน้าแก๊งมึงยังเล่นไปกูเลยเหี้ยมันยาวไอ้สัตว์ ยังมันยาวอยู่เลยไอ้เหี้ยหัวแก๊งมึงอ่ะ ไปไปเซ็นรถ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  ฟังกูสติสติเซ็นรถเซ็นรถ ไอ้เหี้ยอยากเล่นจนตัวสั่นเลยอ่ะไอ้คุย
ไว้แก๊งแก๊งสีสูตรไอ้ควาย
แหลมไม่ขัดตาเป็นแหลมไม่ขัดจะไม่จะไม่
ชั้นต่ำใช่ไหมไอ้เหี้ยรู้จักที่ต่ำที่สูงซะบ้างไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะอ๋ออยู่ใต้ตีนไอ้ควาย
ไปเอาศพไปเอาศพไปเอาศพ
เฮ้ยไอ้สัส โคตรไก่เลยไอ้เหี้ยนิ่มชิบหาย
เอามาขบวนขบวนเนินบนเนินขึ้นมาขึ้นมา
แปลแปลศพให้ครบแปลศพให้ครบแปลศพให้ครบที่เหลือแยกย้ายฟังฟังกูคนเดียวพอแปล
เยอะไม่ใช่สองศพสี่
ไม่ไม่ไม่ฟังฟังกูฟังกูแปลแปลศพกับไบต้าแปลศพกับไบต้าดูด่วนและแยกย้ายเลย
หลังปั๊มหลังปั๊มตรงเนินตรงเนิน
เนินหลังไอไอโอ๊ตก็อยู่ข้างหลังไอโอ๊ตก็อยู่ข้างหลัง
คุยนึกว่าจะเก่งไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ยโอ๊ตมาดิเอาไอ้เหี้ยโอ๊ตมาดิสัตว์ไอ้เหี้ยตัวหิวแสงอะไอ้เหี้ยตัวหิวแสงก็ไม่ได้ดิเหี้ย
หิวแสงจัด
เอาเอาไอ้เหี้ยโอ๊ตมาดิเหี้ยโอ๊ตอยู่ไหน
ไฟมันไม่มีเฮียอะไรเลยฟังผมนะมันไม่มีเฮียอะไรจริงๆเลยไอเนี่ย
ไหนไหนไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ไม่รู้จักเลย
อยู่ไหนไอ้เหี้ยโอ๊ตอ่ะ
ได้หมดแล้วป้าได้หมดแล้วป้าในในภูมิหมาที่ผมไปไว้อะ
เราอยู่ไหนกัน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 
อ่าแยกย้ายแยกย้ายห่อเลยแยกย้ายห่อเลยแยกย้ายห่อเลย
เติมน้ำมันซ่อมรถให้ดี
โอเคได้ได้ได้เดี๋ยวเติม
เอาซอสั่งห่อ
เจเย็นระวังปั๊มเจเย็นขับรถเจ
ผมวันนี้มันจะมาพูด
ใครใครใครเติมปั๊มเนี่ย
ไอ้เหี้ยโอ๊ตโดนถูตีหัวตายเหี้ยอย่างควายเล่นไม้อย่างโง่ไอ้สัตว์
โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ต
ฮัลโหลมีอีกศพนึงมาอีกศพนึงมาอีกศพนึง
คนในแก๊งเลย
แป๊บแป๊บไอ้ใครแป๊บนึงฟังดิ
ฟังก่อนใคร
ใครไม่มีใครไม่มีศพแปลกับเบต้า
ใครมีศพบอกเดี๋ยวส่งรถให้
หรือเปล่ามึงดีเช็คเตือนก่อน
ใครมีศพบอก
เพื่อนมึงโดนกักหรือเปล่ามึงดูดีๆนะในวอลน้อยจัง
ไม่เบต้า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 
เบต้าหน่อยฟังเบต้าหน่อย
ว่า
เบต้าขับขับหาขับหาเพื่อนหน่อยแถวในไฟอ่ะ
ไม่ไม่เนี่ยใครไม่มีศพมันมีศพหล่นศพนึงเนี่ยมาเอาให้หมดดิ
เองเดี๋ยวเองเดี๋ยวเอง
เออเดี๋ยวส่งให้
ฟังนะฟังนะผู้อ่าใคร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 ถือผู้หญิงอยู่อ่ะใครถือผู้หญิงอยู่อ่ะ
ผมผม
อ่าแล้วแล้วมีอะไรมีอีกปะ
มันน่าจะมีผู้หญิง
คนเดียวไอ้คนเดียวที่แปลกปากแซ่บๆอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
มันมีอยู่พี่คนนึงอ่ะ
ด้วยฝากจี้มาหน่อยอีสัตว์เนี่ย
สีอะไรอีนี่ป้าอีโง่เนี่ย
ฟังฟังนะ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 ห่อห่อแค่สิบหกคนพอสิบหก สิบเจ็ดคนพอที่เหลือไม่ต้องห่อแล้วคาตีนไว้ใครที่จะเล่นกลุ่มใหญ่อะ
มีศพผู้หญิงอีกเอ้าศพผู้หญิง
อยู่ไหนอยู่ไหน
ศพผู้หญิงตกเบต้าร
ถรถรถกูกับฟูจิอ่ะ
ไวหน่อยนะไวหน่อยไวหน่อยต้องห่อแล้วน้องไวหน่อยนะ
ตีมาเลยไหมฟูจิจะคาตีน
เรียนยิบหายเฮียอยากเล่นมากๆไอ้สัตว์เล่นก็แพ้ไอ้คุย ฟังกูนะกูจะกูจะบอกห่อแล้วนะ มีมีมีศพในถือในมือครบแล้วใช่ไหม อ่าพี่ชาเดอร์พี่ชาเดอร์ไม่ต้องห่อพี่กระหล่ำไม่ต้องห่อแล้วก็ไอ้ปอนไม่ต้องห่อสามคนที่เหลือไปรอไปรอเซตกลุ่มใหญ่กับไอ้เจ
ศพผู้หญิงนะ
โอเค
ศพผมมันหลุดไปศพหนึ่งไอ้ที่มันไม่รู้มัน
พร้อมนะพร้อมนะพร้อมนะหนึ่ง
ศพผู้หญิงหล่นนะ
หนึ่งสองสามลงห่อเลยลงห่อเลยลงห่อเลย
หัวแดงกูได้มาแล้วหัวแดงอ่ะ
กินศพปะวะ อุ้ย ไอ้เหี้ย
ห่อตอนสิบสี่อ่ะ
ไอ้เหี้ยรถรถรถสี่อย่างกลืนอ่ะรถสี่กลืนศพสัตว์เลย
อ๋อตอนนี้สี่
อย่ารู้ปล้นนะเว้ยมันเอา เอ ดีมาสิบอันเลย
พี่ผมปล้นอีโง่เนี่ยมันขึ้นมาเชมาเหมือนมันเล่นเป็นอ่ะเอามาสับตัวตาย
เออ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 ตอนเออตอนตีอ่าสองทุ่มนะสองทุ่มสองทุ่ม
ใครจะแบ่งศพกับผมป้าผมมีสองศพนะ
โอ้ชิวเลยอย่างเงี้ย น้ำมันก็ไม่ต้องเติมด้วย
ใครมีบ้างป้าเหลือหมดแล้ว
มันเออตอนเออตอนจะสองทุ่มพอดี
เอ่อใครใครฟังกูนะ กลุ่มใหญ่อ่ะใครที่ไม่ได้ใครไม่ที่ไม่ได้ห่อมึงคาตีนไว้แล้วไปรวมไปรวมไปรวมเซตที่คุกใหญ่เลยด่วน
อย่าเพิ่งทิ้งนะอย่าเพิ่งทิ้งนะถ้าไอซอยยังไม่สั่งทิ้งอย่าเพิ่งทิ้งนะ
ๆครบครบสิบนาทีแล้วค่อยทิ้งครบสิบนาทีแล้วค่อยทิ้ง
แม่งหลุดไปไหนไม่รู้เฮียรู้แม่งแค่หรืออะไร
รถสี่กลืนศพอ่ะกูไม่มีเห็นไม่เห็นศพเลยอ่ะ
ศพนี้ไปลากก่อนไหมล่ะ
ชายปะพี่พี่พี่เจ
พี่ผมถามผมถามอะไรหน่อยดิมัน
ผู้ชาย
มันสี่สิบห้าใช่ไหมพี่ซอ
ใช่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 
ผมผมผมถึงประมาณสองทุ่มห้า
มาเนี้ยไอผมเห็นศพนึงอยู่กลางห้ากล่อง
ต้นนะเว้ยมันพก เอ ดี เยอะมากโทรศัพท์ด้วย
เยอะ
มาผมพกเอดีมาไม่ได้ชุบไอ้เหี้ย
อันนี้กิจกรรมแจกของหรือเปล่าครับ
แต่พี่ยามันมันพก
มันมาแจกแต้ม
นะอย่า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 
เอ้ยไปตาไปตาลดเสียงลงหน่อยลดเสียงลงหน่อยลดเสียงลงหน่อย มึงฟังกู มันอยากเล่นมันไม่ใช่อะไรมันอยากมาแจกเหรียญไอ้สัส
ใจอุ้มมานะตอนนี้
อยากเล่นจนตัวสั่นซอย
อยากมาแจกเหรียญไอ้เหี้ย
จบจบนี่ไปบอกเขาก็ได้
แกโคตรตัวตลกอ่ะ
คุยนี่คิดมันมันมันคิดมันคิดว่าเรากลัวมั้งไอ้เหี้ยกูจะกลัวมึงทำไมไอ้สัตว์มีเหี้ยอะไรให้กลัว
สภาจอดรถ ไอ้ตะกากเหมือนเดิมไอ้เหี้ย
จะกลัวมึงทำไมครับไอ้เหี้ยแกมึงมีเหี้ยอะไรอ่ะ
คุณพยายามทิ้ง